ของหยวนเย่เป็นบก.ของอาจารย์โจ้ชวนด้วยที่ออกมาแถลงตอนนี้มี2ประเด็นที่อยากจะบอก ประเด็นแรกข่าวจากบุคคลนิรนามเกิดจากเจตนาของผู้ที่ไม่หวังดี 2. อาจารย์โจ้ชวนไม่เคยให้ใครเขียนงานแทนไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นใครเขาไม่มีทางทำแบบนี้และไม่จำเป็นต้องทำด้วยและฉันเชื่อว่าจะต้องมีสักวันแสงส่องจ้าทุกอย่างจะชัดเจน
ชูหลี่ มุทะลุเกินไปหรือเปล่า ทำไมถึง
ฉันติดต่อซัวเหิงกับอากุยแล้วว่าห้ามยื่นมือมายุ่งเรื่องนี้ อย่าทำให้พวกเขาติดร่างแหไปด้วยเลย
แล้วเธอไม่กลัวติดล่างแหหรือไง
ชูลี ชูลี ฉันทำอะไรให้เธอขุ่นเคืองถึงได้ขัดขาฉันตลอดฉันเพิ่งโพสต์แถลงเธอกลับมาตบหน้าฉันตามหลังหมายความว่ายังไงไม่อยากทำงานที่นี่แล้วเหรอ
ก็เพราะว่าฉันเป็นบก.ของหยวนเย่ฉันถึงต้องแถลงฉันเป็นคนดูแลเจ้าชวนตั้งแต่แรกเขาเป็นคนยังไงฉันรู้ดีกว่าพวกคุณฉันเข้าใจเขาที่สุดเขาไม่มีทางทำแบบนี้ครั้งนี้หยวนเย่ไม่อยู่ข้างเขาฉันอยู่ข้างเขาเอง
ได้ใจกล้าดีนี่ออกไปซะ
ใครบังอาจมาไล่ชูหลี่ ฮะ
อาจารย์เสี่ยไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้คุณ
พรุ่งนี้คุณก็ไล่คนในกองบก.ของผมออกไปหมดนะสิ ไปประชุม
ไปค่ะ
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
iQIYI。